สวัสดีครับผม Pokpong Island ครับ วู้ ตำนานกลับมา โอ้ไม่อยากเชื่อ ในวันนี้จะมาถึงนะครับ Delta Force Black Hawk Down ภาพสวยกราฟิกแจ่มๆ เข้ามาแล้วภารกิจไอรีน ตื่นเต้นมากๆ มาแล้วมาแล้วเลือกตัวละคร เอาเป็นหน้าหล่อแล้วกัน
This is what all my training's been for.
เลือกอาวุธครับผมโอ้โห โคตรคลาสสิก เอาเป็นเอ่อคาสิบห้า นี่นี่เป็น accessory ในตำนานของหน่วยรบพิเศษสามสิบปีก่อนนะครับ เอาไฟฉายพันเทป อ่าแล้วก็ เอ็ม เก้า Beretta พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าโย วันที่สามตุลาหน่วยข่าวกรองได้ยืนยันมาว่าผู้บริหารระดับสูงไอดิต
Confirmed I D's top brass were meeting near the Olympic Hotel.
กำลัง ประชุมใกล้โรงแรมโอลิมปิก
Command gave the order
กองบัญชาการของเราได้สั่งให้พวกเราเข้าไปแบบเงียบๆเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกต เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีมเดลต้าได้เตรียมบุกเข้าอาคารและจับกุมผู้ต้องสงสัย หนึ่งนาทีต่อมาทีมเรนเจอร์จะทำการปิดล้อมอาคาร
A convoy would be on standby near the building.
ขบวนคอนวอยเตรียมพร้อมอยู่ใกล้อาคาร เมื่อเดลต้าให้สัญญาณ
Once Delta gave the signal,
ขบวนคอนวอยจะเข้ามารับเชลย
they would roll in, load the prisoners,
และเตรียมตัวอพยพ
and evac.
ปฏิบัติการนี้ใช้เวลาเพียง
Plan was simple.
สามสิบนาที
thirty minutes in and out.
ในการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วโจมตีและไม่ทิ้งใครไว้ข้าง
Move fast,
หลัง
no man behind.
นับอีกครั้งภารกิจไอรีนโว้ว ออกปฏิบัติการอย่างกับในหนังครับคุณผู้ชม โอ้ it's beautiful นี่มันฉากหนังชัดๆ ทั้งซาว ทั้งฉาก อืมโคตรฟิน สูดกันครับ สูดสูดสูด โอ้ พวกมันเผายางทำไม ให้รู้ว่าเราเข้ามาถึงเขตพวกมันแล้วโอ้โห นี่มัน dialogue ในตำนานครับเรานั่งเฮลิคอปเตอร์ Little Bird เข้ามาที่โมกาดิชูนะครับ ในดินแดนของโซมาเลีย ชมฉากก่อนอือ คือ feel ตัวนี้มันเจ๋งมากๆเลยนะครับระหว่างประเทศที่มหาอำนาจมีเทคโนโลยีระดับสูงกับประเทศด้อยพัฒนาบ้านป่าเมืองเถื่อน มันโคตรได้ feel อ่ะคุณผู้ชม
Market! We're in their hive! Don't underestimate their strength!
All units proceed to the L requesting permission to land.
อาร์ พี จี
Four cleared for landing.
We need to get
เราต้องเข้าโซนเป้าหมายมากกว่านี้ ฉันพยายามอยู่ ซี ทู ต้องปล่อยนกลงแล้ว
R P G!
อาร์ พี จี ต่อไว้ โง่ Star ซี หนึ่ง ได้รับการอนุญาตลงจอดแล้ว เราต้องทำการลงจอด สองฟุต หนึ่งฟุต ดาว โอเค ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย Let's go let's go let's go นี่ฮะ หน่วยรบพิเศษหมวกฮอกกี้ตำนาน ออกปฏิบัติการขอเปลี่ยนครับกระสุนปืนแบบมันยิงแบบมัน ปืนกระสุนโอเคตาย ต้องระวังด้วยนะฮะมันสามารถยิงเอ่อฝ่ายเดียวกันได้ด้วย ต้องระวังต้องระวัง ซี คิว บี ซี คิว บี ล็อกหลังด้วยเปลี่ยน อุ๊ยอุ๊ย โดนโดนโดน เข้าไปไหนแล้ว โอเค ยิงแรงกันนะเนี่ยแล้วคุณดู เอช พี โอ้ เอช พี ผมตอนนี้แดงแล้วเหมือนเกมคลาสสิกเลยกดเลขห้าเนาะเป็นการพันแผล จะพันให้อย่างนี้เลยครับ ค่อยๆเรียนรู้อันนี้เพิ่งเกมมันเพิ่งวางให้เล่นครั้งแรกเลยนะเนี่ยโอ้พูดกระตุกตุกขัดขัดขัดนะฮะตื่นเต้นมากๆจากคนเคยเล่นคลาสสิกมาก่อน ภาพโคตรสวยคุณผู้ชมนี่คือด้านนอก โอเค Return to combat area ลงไปด้านล่าง มาละเพื่อน โอเคดาว ล่างเคลียร์ฮะ เคลียร์ทีละตึก อือหือมันจะเอาตีนถีบผม ช้าไปหน่อยไอ้หนู เฮ้ยเหมือนจะอยู่มีตัวอยู่ด้านล่าง มีตัวอยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะ ค่อยใจเย็นๆเฮ้ยใครมึงปาระเบิดทำหาอะไรเนี่ยไอ้บ้า นายจะฆ่าเราทั้งหมดนะเพื่อน ฮะ นายจะฆ่าเราทั้งหมด เฮ้ยหลัง reloading ตึกตึกตึง อันนี้น่าจะเคลียร์ เช็คซ้ายเช็คขวาเคลียร์เคลียร์เอ้าเพื่อนด้านล่างวูบ ต้องไปชุบนะครับ นายไปทำอะไรของนายเนี่ยเพื่อนทำไมถึงขมำได้อย่างนี้ โอเคชุบ ฉีดไวอาก้าเข้ารักแร้ กิโมจิ ชุบนานกันนะเนี่ย แต่ค่อนข้างหน่วงครับคือ gameplay หลักของมันเนี่ยมันจะแบบโคตรไวแบบฟุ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 บเลยนะ
We gotta deal with them!
โอเคเปิดประตู โอ้ เฮ้ยเราถูกโจมตี จากตึกข้างๆฮะต้องระวัง จริงๆตรงนี้ใช่ไหมเหมือนจะมี อาร์ พี จี อุ้ย อาร์ พี จี ว้าว สุดยอดหูดับเลย หลบหลังรถตู้ก่อนอุ้ยโดนยิงได้ไงเนี่ย อ๋อไอ้ไอ้ ห้าสิบ cal จุดห้าศูนย์ หูดับเลยซัด สมัยนั้นเนี่ยไอ้หูฟังตัดเสียงยังไม่มีเลยนะครับ
One, your
นี่คือโรมิโอหกสี่ภารกิจของคุณคือเข้ามาในอาคารสีขาวโอเคมันถอยแล้วมันถอยแล้ว
building near your target zone. Enter the building, control the area, and arrest Aidid's aides.
โอเค พันแผลก่อน
Less than thirty minutes. All shots at the target building, Kilo one one.
ใช้ได้ใช้ได้ แต่สิ่งที่ผมได้เห็นก็คือภาพสวยแล้วก็ damage จากข้าศึกโคตรแรงแรงมาก เร็วไปเร็ว
Enemy attack!
ไปรถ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  เดี๋ยว ขอบคุณมาก Little Bird
See the white car out front? That's our target building. Into the building! Go, go, go! Large group of
คือวิ่งเข้าไปบู๊ไม่ได้เลยฮะ เราจะโดน damage เอา ต้องอย่างนี้สิสมจริงสมจริงฮะ เดี๋ยวน่าจะเคลียร์แล้ว เดี๋ยว object มันให้เราเข้าในอาคารนี้นะครับ
They got me pinned down! I need to reload!
Black Hawk มา ทำอีหยัง โอ้ยโรยตัวโรยตัวคุณดูคุณดูดูฉาก ว้าว ทำโคตรดีฮะ
You've reached the target building. Now infiltrate and seize all suspects. The suspects are unarmed. Do not fire on them. Search every room and take in all suspects. The convoy will meet you to extract once the suspects are in your control.
The conference room is on the second floor.
ให้ตายสิเพื่อนมีเพื่อนบูบ บนชั้นสองอุ้ยโดนยิง ไม่ตายได้ไงวะ reload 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 บ้าเพื่อน bug โอเค headshot วิมันมันมันมากครับคุณผู้ชมเพื่อนเปิดประตูสิ เฮ้ยมีเหนื่อยด้วยฮะ คือแบบเราจะวิ่งตลอดไม่ได้ ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์
Changing mag! Engaging! Get them off me! They're all over me!
เปิดประตู
Reloading!
ระวังด้วยเพื่อน ฉันล็อกหลังนายอยู่ ดาว เห็นหัวเห็นหัว ไอหมอนี่มันพันไอโม่ง เปิดประตู โอเคดาว ช้าข้างหน้าข้างหน้า โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไร ยิงเพจนิดหน่อย โผล่หัวโผล่หัวหุ้ย เอ ไอ ในเกมนี้ถือว่าค่อนข้างฉลาดเลยนะ reload มันยังไม่ตาย เฮ้ยระเบิด ยิงเอวยิงเอวข้างหน้าข้างหน้า กระสุนจะหมดแล้วเพื่อน โอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ย อยู่ไหนวะมันอยู่ทางซ้ายมันอยู่ทางซ้าย โอเคตาย
Providing ammo.
เฮ้ยขอบคุณมาก อะไรอ๋อขอบคุณ ให้กระสุนใช่ไหมเนี่ยโคตรเจ๋ง thank you หลายๆส่วนตอนนี้ผมเต็มแม็ก วิ มีเสียงจากทางซ้าย โอ้เดี๋ยวนี้เต็มเลย Come on fucker oh yes เฮ้ยไม่ตายปืนสั้น โอ้โห ยิงโคตรช้าเลย ชมาแล้วเพื่อน ฉีดยาเข้ากระโปก ชุบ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 เป็นเรือผมสีแดงก็ล่วง อ๋อเราก็ตัดฉากมาที่มุมกล้องของเพื่อนนะ ว้าว ยากยากเหมือนกันนะเนี่ย จะรอเพื่อนชุบนะครับ ได้อยู่ได้อยู่โอเคเพื่อนกำลังชุบ ต้องเล่นเป็นทีม โอเคตื่นขึ้นมาแล้วครับผมจากการหลับไหล พันแพนเดต
I'm reloading!
คอยศึกษากันไปครับผมเกมมันเพิ่งมา แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเนาะเคยเล่นแต่คลาสสิก คลาสสิกแค่ปืนยิงเข้าอะไรวะเข้าเล็บคมเนี่ยมันก็ตายแล้ว object น่าจะให้เคลียร์ตึกก่อน โอเค
On the floor!
โอเคครับเราได้ตัวเฉลยแล้วทำการ มัด โอ้โหนึกว่าแลมโบซิก เอ้ยไม่ใช่แลมโบซิกดิ Ready or Not อือหือจับเฉลยมาเลยครับ มีอีกไหมพวกเอกสงเอกสารอุ้ยตังตังแม่หนีแม่หนีแม่หนี น่าจะมีที่อื่นอีกปะ เฮ้ยขวาขวา ยิงทะลุกำแพงไม่ได้นะครับเกมนี้ โอ้ยนี่แม่งนอนหน้าขมำนี่เลย โอเคเพื่อนเป็นไงบ้าง
I'll pick him up. Watch my
ใจเย็น ฉีดยาทะลุเวส ทะลุเสื้อเกราะ ตื่นขึ้นมามาช่วยกันหน่อย
Reloading!
โอเค
Cover me!
ไปละ อันนี้เลย มัดซะ ลุกขึ้น มัดมัด ไปที่อื่นกันต่อ
I'm stuck here! I can't break cover!
ยิงกันหนัวเลยเว้ย พบเฉลยอีกสองจับมันซะ
Get down! Please, wait, wait, wait. Reloading!
Kilo six four, green light. Ready for
โอเค green green light green light เราจับเฉลยเสร็จแล้วนะครับ
For extraction.
เอา convoy เข้ามาได้เลย
Militia. I repeat, large groups of militia.
ภารกิจเสร็จสิ้น ลงมาข้างล่าง โดดลงไม่ได้ไหมเนี่ย จะมีศัตรูเปล่าวะ โอเคพวก Ranger เข้ามาแล้ว ลงบันไดกัน
Enemy entering the building from the rear.
เฮ้ยทำเหมือนในหนังเลย มันจะมี เอาเฮ้ยเพื่อน ตู้เข้ามา นี่ฮะยิงทะลุกำแพงไม่ได้ ยิงมือ เอ้าโดดลงมาขาหักไอ้บ้า ช่วยก่อนช่วยก่อนเออนั่นแหละ
The side entrances.
ผมอ่ะ
thirty until the convoy
ไอ้เหี้ยโดดลงมาตัวแค่นี้ตาย ไอ้สัส ไอ้เหี้ยโดดลงมาขาหักเลยสัตว์ เออ โอเค เฮ้ยมันน่าจะมาแล้วในระหว่างนี้เราก็ ยิงมันก่อน มันจะมาชิงตัวเฉลยเฮ้ยมึงยิงหายนะ มันอยู่ตรงนี้เว้ย
Two minutes until the convoy
อีกสองนาทีคอนวอยจะมาถึง
Passing ammo.
เอ่อกด Y เพื่อเป็นการปิดไฟฉายนะฮะ โอเค
Here, more ammo.
กด X เพื่ออ๋อเล็งด้านข้างนะครับ
Until the convoy's there.
เพิ่งมาดู <laughs> เอ่อปุ่ม control ต่างๆ ถึงก็ให้บวกเลยนะครับผม เออมาถึงก็ให้ลงพื้นที่บวกเลยนะฮะ เออแบบเกมคลาสสิกเนี่ยมันก็จะให้เราวิ่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์เนาะอันนี้แม่งมาพร้อมบวกแล้วนะ <coughs> ดูอุปกรณ์แต่ละคนหน่อยเซ หมวกฮอกกี้ตำนาน เสื้อเวสสายเก่ง กระติกน้ำ canteen เอ่อ เอ็ม เก้า บาเลต้า โอเค move move มาตรงนี้ครับผม
Convoy's arriving
convoy มาถึงแล้วเปลี่ยน
to the Rangers.
ไหน
Kilo one one.
เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ cutscene ว้าว อีกนานแค่ไหนห้านาทีครับอะไรนะ ห้านาทีครับอะไรวะต้องห้านาทีโอ้โหฉากในหนังเลย ไปโดนอะไรเข้า เขาตกฮอครับ เอาเขาขึ้นรถ จบกู๊ดด้วยนะครับผม นี่คืออะไรคะแนน damage หมื่นสองผมได้ที่สองนะฮะ โอเคนี่คิวใช่ไหมอันนี้เป็นภาษาจีนด้วยเนี่ย อย่างว่าเกมคนจีนนะครับใช่ไหมน่าจะเกมของคนจีน Mission นะก็ผิดนะ